ไปไม่รอใครเลย อ้าววันนี้มาถึงแล้วนะครับ มีเด็กอ้วนมาคนหนึ่งนะครับ
ผสม เทเพื่อผสม
วันนี้เรามาปล่อยปลากัน ในวันที่มีฝนตกปล่อยๆนะ วัน 1 เมษายน หวยออกด้วยนะครับวันนี้ หวยออกก็ ถูกกินกันไปหมดแล้วนะเราก็มาปล่อยปลากัน เริ่มต้นด้วยปลาหมอโอ้โหวันนี้มีปลาหมอด้วยร่วมบุญมาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ต่อมาคือ ปลา อะไรอุ้ยอุ้ยโอ้โห ฟาดหินนิดหน่อยนะ ปลาหล่นไปฟาดหิน ต่อไปคือปลาช่อนนะเมื่อกี้ปลาช่อนชนหินไปแล้ว มาดูชนเขื่อนเยอะปลาช่อนชนหินอันนี้ก็ปลาอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปทั้งถุงเลยนะโอ้โห เรียกว่าปลาอะไรเนี่ย ต้องทำที่ใหม่แล้วเนี่ย เทไปมันโดนหินเอ้าอะไรครับมาดิ้นอะไรอยู่นี่ครับ คุณโตโน่นะ บังอีกบังกล้องอีกโตโน่นี่ เดี๋ยวมันก็มาบังนะ ดูครับดูโน่ทำอะไรครับ เขาฟาดลงไปที่
เข้าหัว
เขาฟาดหัวอาหารลงไปที่พื้นนะครับทำเพื่ออะไรไม่รู้นะ
มันมีไอ้นั่นน้ำมันนี่น่ะ
โน่ฟาดลงพื้นทำไมครับ
โน่นเดี๋ยวฟาดไกลๆโน่น
เทลงพื้นทำไมครับ หนูเทลงพื้นทำไมครับ
มันมีรูอยู่ก็เลยอยากให้มันดังแบบ
อ๋อหนูเทลงรูนะครับคำตอบคือเทลงรู
มาแล้วเต่า เต่ามาแล้ว
นี่เด็กฉลาดชาติเจริญนะครับ โตโน่ หว่านลงพื้นให้หมด สักพักเดี๋ยวไอ้ไหม หว่านแล้วปลาก็มากินนั่นปลามากินแล้ว โน่ระวังตกน้ำนะเว้ย โอ้โห หว่านไปให้ทั่วเลยนะ เอาดูขมิ้นบ้างเอาดูขมิ้นโอ้ย ลงไปทั้งขวดแล้วล่ะ เอาดูแม่เหมียวนะแม่เหมียว โอ้โห แม่เหมียวเทไป เอา2 นาทีกว่าแล้วอ๋อสาธุนะครับ พรึบ